ประกันบอกไม่เสียนะครับ
อ่าฮะ
แต่พี่ใหญ่ตีเปลี่ยนให้กับลูกค้า เพราะว่าเราคำนึงถึงชีวิตของลูกค้าเป็นหลักนะครับ
อ่าครับพี่ครับพี่
แต่ประกันนะครับคำนึงถึงแค่ความถูกย้ำนะครับ ประกันชื่อเดียวกับตลาดไปหาดูนะครับ
อ๋อ อ๋อนี่นี่นี่ตรงนี้เลยนะทุกคนนี่ตรงนี้
นะครับ นี่นะครับ
อ่าครับผมครับผมแล้วประกันเขา
ประกัน
ยังไงพี่
ไม่ยอมอนุมัตินะครับ
เขาแจ้งมาว่า
เขาบอกว่าไม่เสีย
ไม่เสีย
พี่ถามบอกว่าตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตลูกค้าพี่จะทำยังไงก็บอก คุณก็หาให้ดูว่ามันเสียยังไง
อ่า
พี่ใหญ่บอกว่าโอเค พี่ปล่อยเขาดูเขาก็ยังดื้อโอเค
อ่าครับ
มันเสียอันเดียวขอเปลี่ยนหนึ่งอันได้ไหม
อ่าครับผม
คุณลองนึกสภาพสิครับว่าทีวีของคุณอ่ะเกิดการช็อตมาแล้ว
อ่า
แล้วคุณต้องเสี่ยงชีวิตกับมัน
อ่าครับ
เนี่ยครับ แล้วคุณลองดูว่าเดี๋ยวพี่อยากจะเล่าให้ฟังครับว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อ่าอ่า
รถคันนี้ได้เกิดการชนด้านหลังมา
ชนด้านอ๋อแบตเตอรี่มันอยู่ด้านท้าย
พอชนด้านหลังปุ๊บแผงท้ายเข้ามา
อ่าครับ
พอเข้ามาปุ๊บสายไฟเกิด spark
อ่าครับผม
พอ spark ปุ๊บมันเกิดการช็อตแต่การช็อตต่างๆเนี่ยครับมันก็มีระบบตัดแต่ตัดแล้วบางครั้งนะครับมันก็ยัง
อ่าครับ อ่าครับ
spark ต่อเนื่อง
อ่าครับผม
รถที่เป็นรถไฮบริดนะครับถ้าเกิดโดนด้านหลังโดนใกล้เคียงกับแบบพี่อาจจะตีเปลี่ยนไว้ก่อนเลยเพื่อความปลอดภัยของลูกค้า
ก็คือเปลี่ยนทั้งลูกเลยถูกไหมพี่
เปลี่ยนทั้งลูกใช่ครับแต่อย่างที่บอกครับว่าน้องประกันนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็หัวหมอ
อ่า
พี่ขอเปลี่ยนเป็นเซลล์ได้ไหมขอเปลี่ยนคือโอเคละพี่เข้าใจว่ารักษาผลประโยชน์ให้ลูกค้า
อ่าครับ
แต่ตอนที่คุณรับเบี้ยประกัน คุณไม่บอกลูกค้าเลยว่า ถ้าทำประกันกับผม คุณต้องมาเสี่ยงชีวิตกับตรงนี้
อ่าครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่อู่ V10 อีกแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาหาพี่ใหญ่เนาะแล้วเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องประเด็นดราม่าเกี่ยวกับประกันภัยสำหรับใครที่รอชมคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนี่เลยเพื่อนคือคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องประกันภัยเนาะว่าลูกค้าเขาเนี่ยผมไปดูนิดนึงนะเนี่ยอันนี้เป็นตัวแบตเตอรี่ของรถ BMW ตัว G30 นะเป็นไงตัวปลั๊กอินอ่ะทุกคนก็คือมันน่าจะช็อตหรือไม่อะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่าตอนนี้กำลังมีประเด็นกับทางประกันอยู่เพราะว่าประกันเขาอ่ะจะให้เปลี่ยนแค่ตัวนี้ทุกคนเข้าใจไหมเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไหม้นะคือตามจริงพี่ใหญ่แกบอกว่ามันเป็นขนาดเนี้ย คือมันควรจะเปลี่ยนยกลูกนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวค่อยมาฟังพี่ใหญ่แกอธิบายเนาะว่าสรุปแล้วเป็นมายังไงบ้างเรื่องราวเนาะแล้วเดี๋ยว เพื่อนๆค่อยมาตัดสินนะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ตัวปลั๊กอินนะของตัว 530e นะทุกคนนะเนี่ยกำลังวัดค่าอยู่เลยนะเพื่อนนะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาหาพี่ใหญ่เนาะว่าสรุปแล้วเรื่องมันจะเป็นยังไงใครชอบคลิปเกี่ยวกับประกันภัยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับผมไปครับทุกคนไปหาทางพี่ใหญ่ V10 กันเลยครับผมพี่ใหญ่ทำอะไรอยู่พี่
อ๋อสวัสดีครับก็
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับก็มาวัดเซลล์แบตเตอรี่ให้กับทางประกันนะครับ
อ่ะครับ
ก็ประกันชื่อดัง
อ่ะครับ
ชื่อเดียวกับตลาดเนาะ
อ่า
ประกันชื่อเดียวกับตลาดก็อยากจะบอกว่าการประกันการคุ้มครองก็เหมือนตลาดจริงๆ
<laughs> อ่าครับ อ่าครับ
แบตเตอรี่รถยนต์คันนี้เป็นแบตเตอรี่ของตัว BM C5 530e นะครับ
อ่าฮะ
พี่ใหญ่บอกกับประกันเลยว่ามันเสียประกันบอกไม่เสียจริงๆแล้วรถไฮบริดอะครับโอกาสที่เกิดไฟลุกก็มีเดี๋ยวพี่ใหญ่เปิดให้ดูนะครับนี่นะครับ
อ่าครับ อ่าได้พี่
มันจะมีเซลล์บางตัวที่เกิดการไหม้นะครับนี่ครับ
อันนี้คือแบตเตอรี่ตัว 530e ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
มันตัวเดียวกับซีรีส์3ป่ะ
ใช่ครับตัวเดียวกันเลย
อ๋อ นี่ไฟไหม้
ใช่ครับประกันบอกไม่เสียนะครับ
อ่าฮะ
แต่พี่ใหญ่ตีเปลี่ยนให้กับลูกค้าเพราะว่าเราคำนึงถึงชีวิตของลูกค้าเป็นหลักนะครับ
อ่าครับพี่ครับพี่
แต่ประกันนะครับคำนึงถึงแค่ความถูกย้ำนะครับประกันชื่อเดียวกับตลาดไปหาดูนะครับ
อ๋อ อ๋อนี่ตรงนี้เลยนะทุกคนนี่ตรงนี้
นะครับ นี่นะครับ
อ่าครับผมครับผมแล้วประกันเขา
ประกันไม่ยอมอนุมัตินะครับ
ยังไงพี่ เขาแจ้งมาว่า
เขาบอกว่าไม่เสีย
ไม่เสีย
พี่ถามบอกว่าตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตลูกค้าพี่จะทำยังไงก็บอกคุณก็หาให้ดูว่ามันเสียยังไง
อ่า
พี่ใหญ่บอกว่าโอเคพี่ปล่อยเขาดูเขาก็ยังดื้อโอเคมันเสียอันเดียวขอเปลี่ยนหนึ่งอันได้ไหม
อ่าครับ อ่าครับผม
คุณลองนึกสภาพสิครับว่าทีวีของคุณอ่ะเกิดการช็อตมาแล้ว
อ่า
แล้วคุณต้องเสี่ยงชีวิตกับมัน
อ่าครับ
เนี่ยครับแล้วคุณลองดูว่าเดี๋ยวพี่อยากจะเล่าให้ฟังครับว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อ่า
รถคันนี้ได้เกิดการชนด้านหลังมา
ชนด้านอ๋อแบตเตอรี่มันอยู่ด้านท้าย
พอชนด้านหลังปุ๊บแผงท้ายเข้ามา
อ่าครับ
พอเข้ามาปุ๊บสายไฟเกิด spark
อ่าครับผม
พอ spark ปุ๊บมันเกิดการช็อตแต่การช็อตต่างๆเนี่ยครับมันก็มีระบบตัดแต่ตัดแล้วบางครั้งนะครับมันก็ยัง
อ่าครับ อ่าครับ
spark ต่อเนื่อง
อ่าครับผม
รถที่เป็นรถไฮบริดนะครับถ้าเกิดโดนด้านหลังโดนใกล้เคียงกับแบบพี่อาจจะตีเปลี่ยนไว้ก่อนเลยเพื่อความปลอดภัยของลูกค้า
ก็คือเปลี่ยนทั้งลูกเลยถูกไหมพี่
เปลี่ยนทั้งลูกใช่ครับแต่อย่างที่บอกครับว่าน้องประกันนะครับก็หัวหมอ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่า
พี่ขอเปลี่ยนเป็นเซลล์ได้ไหมขอเปลี่ยนคือโอเคละพี่เข้าใจว่ารักษาผลประโยชน์ให้ลูกค้า
อ่าครับ
แต่ตอนที่คุณรับเบี้ยประกันคุณไม่บอกลูกค้าเลยว่าถ้าทำประกันกับผมคุณต้องมาเสี่ยงชีวิตกับตรงนี้
อ่าครับ อ่าครับผม
แล้วก็บอกกันเลยว่าค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาเยอะมากๆนะครับเพราะว่า ค่าทำสีครับประกันให้มาชิ้นหนึ่ง 2,500 บาท
กันชนท้ายอะนะ
กันชนท้ายชิ้นละ 2,500 บาท
โอ้โห อ่าครับผม
สำหรับ รถ BM
โอ้โห
5 ตัว G30
โอ้โหทางกันชนท้าย BM 2005
ใช่ครับก็ใครจะทำประกันเจ้านี้ก็คิดดีๆนะครับชื่อเดียวกับตลาดก็ลองหาดูครับว่ามีตลาดเจ้าไหนมีของกินอร่อยอะไรยังไงก็
โอ้โห อ่าครับ
ลองไปหาค้นดูแล้วก็เราก็อยากจะบอกต่อเลยครับว่า
อ่าครับ
อย่างเช่นรถ BM ชนปุ๊บเข็มขัดนิรภัยจะยิง
อ่า
ก็ไม่อนุมัติให้เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนให้ด้วย
ไม่เปลี่ยนใช่ครับ
อ่า
แล้วพอไม่เปลี่ยนเสร็จแล้วพอชนเสร็จไม่ให้เปลี่ยนกล่องแอร์แบ็กอีก
อ่า
พี่ใหญ่บอกเลยครับคุณประหยัดเงินแต่ลูกค้าชีวิตของเขามีครอบครัว
อ่าครับ
แล้วคุณทำอย่างเงี้ยคุณลองนึกภาพดูสิครับ ในการทำรถเดี๋ยวพี่ใหญ่จะมาอธิบายคร่าวๆนะครับหลักการทำงานของแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ
อ่า อ่าครับ
เซลล์แต่ละเซลล์ถูกต่อกันทั้งหมดนะครับ
อ่าครับพี่
ถ้ามันมีเซลล์ไหนเสียหรือว่าค่าต่างๆที่เราวัดออกมาครับมันไม่เท่ากัน
อ่าครับพี่
รถก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับ
อ่าฮะ
นี่นะครับ เนี่ยครับทุกอย่างเนี่ยเราต้องไล่ตามเซลล์ไปเรื่อยๆเลย
อ่าครับพี่ใหญ่
เห็นไหมครับว่าค่ามันจะเท่ากัน
อ่าครับ อันนี้ผมถามเพิ่มนะพี่ใหญ่ไอตัวแบตเตอรี่ตัว
ถ้า
G30 เนี่ยกับ G20 อะสมมติถ้ามันเสียนิดนึงอะเราเปลี่ยนยกชุดเลยใช่ปะ
จริงๆแล้วอะครับมันสามารถเปลี่ยนเป็นเซลล์ได้แต่การเปลี่ยนเป็นเซลล์อย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดมันเสื่อมเราเปลี่ยนเป็นเซลล์ไม่มีปัญหา
อ๋อ อ่าครับ อ่าครับอ๋อ
แต่ว่าการเกิดอุบัติเหตุแล้วมันช็อตนะครับคุณควรจะคำนึงถึงความปลอดภัยของชีวิตลูกค้า
อ่าครับพี่ครับพี่
มากกว่าเพราะประกันอย่างที่บอกครับว่า อะไรขอให้รื้อตรวจสอบรื้อจริงครับรื้อเสร็จแล้วบางทีรถที่มันเสียเกิดจากอุบัติเหตุนะครับ
อ่าครับ อ่าครับ
คุณรื้อเสร็จแล้วมันประกอบกับก็ลำบาก
อ่าครับพี่
คุณสั่งรื้อคุณจะดูคุณไม่คำนึงถึงห่วงชีวิต
อ่าครับ
แล้วคุณลองนึกภาพสิครับว่าคุณเข้าอู่ประกันนะครับค่าแรงในการรื้อครับหรือแบตเตอรี่ลงให้1,000
โห
ให้1,000คุณลองคิดภาพสิครับว่าเขาบอกว่านี่คือราคากลางพี่ใหญ่ย้ำนะครับราคากลางของที่ประกันกล่าวอ้างว่าเป็นราคากลางของกรมการประกันภัยขอโทษทีนะครับตรงนี้ช่วยไปพิจารณากันด้วยมันเป็นราคาตั้งแต่ปี4กว่าๆครับ
อ่าครับพี่
ซึ่งจากปีนี้ก็20กว่าปีค่าแรงขั้นต่ำขึ้นมาไม่รู้กี่รอบแล้วครับแต่ค่าแรงสียังอยู่เหมือนเดิม
อ่าครับ อ่าครับผม อ่าครับ
มันถึงได้เกิดบรรลัยการช่างกับโจรการช่างมาเยอะมาก
พันเดียวนี้ถือว่าถูกมากเลยนะพี่
ๆคือถูกมากครับแล้วเวลาที่เรา
<laughs> ถูกมากเลยนะ
สมมุติว่าเวลาที่เราขึ้นแท่นวัดสเปคอะครับ
อ่าครับพี่
ประกันเนี่ยให้ค่าขึ้นแท่น 5,000แล้วผมถามมาหนึ่งว่าในแท่นราคาหลักล้าน
5,000 อ่าครับ
คุณให้ 5,000เนี่ยครับเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมลูกค้าถึงมีปัญหากับประกันและประกันบางเจ้านะครับบอกได้เลยครับว่าค่อนข้างที่จะ
อ่าครับผม
พูดง่ายๆก็คือแสบสุดๆครับ
อ่าครับพี่
แสบยังไงรถลูกค้าเกิดเหตุนะครับก็ดึงลูกค้าไปเรื่อยๆทุกอย่างอ่ะคุณต้องคุมราคาให้จบภายใน15วันนะครับ
อ่าครับ
ย้ำนะครับคุมราคาให้จบภายใน15วันถ้าเกิดประกันภัยบอกว่าราคาไม่ออกภายใน15วันเนี่ยลูกค้าทุกคนสามารถฟ้องคปภ.ข้อหาประวิงเวลาในการพิจารณาสินไหมนะครับ
อ่าครับ
โทษปรับตั้งแต่ 50,000 บาทถึง 500,000 บาทนะครับ
โอ้โหอ่าครับผม
ประกัน ไม่เคยบอกเรื่องนี้กับลูกค้าว่า ตรงเนี้ย ทุกคนไม่เคยรู้แต่ถ้าเกิดใครเจอประกันคุมราคานานๆนะครับร้องเลยครับพี่ใหญ่ย้ำให้ร้องเลยครับเพราะว่าการร้องตรงนี้เปรียบเสมือนเอาอาญามาบีบแพ่ง
อ่าครับ อ่าครับผม อืม อ่าครับ อ่าครับผม
ประกันก็จะอนุมัติเร็วเลย
อ่าแต่พี่ใหญ่ก็เคยมีปัญหาเรื่องนี้แล้วถูกไหม
พี่มีปัญหาเรื่องนี้เยอะมากครับเพราะประกันก็จะอ้างบอกว่าติดโน่นติดนี่นายไม่อยู่มีประกันบางเจ้านะครับก็
อ่าครับผม อ่าครับ
พูดได้เลยครับใช้เวลาอนุมัติ2 เดือน
อ่า
2 เดือนเสร็จดึงอ้างนู่นอ้างนี่ไปเรื่อยๆครับ
อ่า
แต่ทำไมเวลาคุณรับเบี้ยคุณไม่เคยอ้างเลยว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเกิดเหตุค่อยจ่ายเงิน
อ่าครับ อ่าครับอ๋อไอคลิปที่พี่เคยไปที่บริษัทเขาเลยปะ
นั่นแหละครับ มันมีหลายที่เลยครับ
มีหลายที่เลยเหรอ
คือวิชาพวกนี้มันพี่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียนกันมาหรือเปล่า
อ่าครับผม
การดึงเวลาเจ้านายไม่อยู่นายไม่อยู่นายไม่เข้า
อ่าครับ อ่าครับ
แต่ขอโทษนะครับพี่ใหญ่ย้ำนะครับการคุมราคาต้องจบภายใน15 วันนะครับใครถ้าเกิดไม่จบเนี่ยเขียนหนังสือร้องเรียนไปที่คปภ.ได้เลยครับ
อ่าครับ อ่าครับผม
แล้วก็เขียนเสร็จแล้วเนี่ยก็เขียนย้ำด้วยนะครับว่าขอให้ แจ้งผลดำเนินการพี่ใหญ่บอกเลยครับพวกประกันดีๆได้มีที่ยืน
อ่าฮะ อ่าครับ
ประกันแย่ๆได้มีการปรับปรุงตัวครับ
ครับผมครับผมเดี๋ยวผมขอดูหน้าตาแบตนิดนึงพี่อันนี้ถามนิดนึงพี่ถ้าเกิดสมมุติเราซื้ออ่ะลูกหนึ่งมันแพงไหม
ครับ ก็ประมาณ 400,000 กว่าบาท
ลูกหนึ่งอะนะพี่นะ
แต่พี่บอกเลย 400,000 กว่าบาทคุ้มนะครับ
อ่าครับผม
กับชีวิตลูกค้าพี่ใหญ่
ลูกก็400,000นะทุกคนนะกับตัว Battery ตัว
ใช่ครับแต่น้องประกันบอกว่าให้
330e แล้วก็ 530e
ก็เนี่ยครับมันมีเซลล์หนึ่งช็อตอย่างนี้แล้วอะครับ
ครับผมนี่ช็อตตัวเดียว
ช็อตอย่างนี้แล้วอะ แล้วคุณจะให้เปลี่ยนแค่อันเดียว
ครับผม
ผมถามมาหนึ่งลดลูกชีวิตลูกค้าพี่ใหญ่อยู่ในเนี้ย
ครับผม
คุณกล้าเสี่ยงไหมล่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดมันอย่างเช่นถ้าเกิดมันไม่ช็อตหรือว่ามันไม่ไหม้อะถ้าเกิดมันเสียแค่นี้เราก็เปลี่ยนแค่นี้ได้ใช่ไหมพี่
คือพี่ใหญ่ไม่แนะนำครับ
อ๋อไม่แนะนำใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นเสมือนกับของที่มันช็อตแล้วอะครับ
อ๋อโอเคโอเคก็คือเปลี่ยนยกลูกน่าจะดีสุดเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่
โอเคโอเค
ก็อย่างที่บอกครับว่าเหมือนที่เราเคยพูดอยู่เสมอว่าคุณทำรถมาแล้วโจรการช่างกับบรรลัยการช่างอะครับ
ครับ
บอกว่าพี่ใหญ่ขิงคนนู้นคนนี้คุณก็แสดงผลงานในการซ่อมรถไฮบริดของคุณแล้วคุณก็โชว์ว่าคุณมีความรู้ยังไง
ครับ ครับ
มากกว่าที่คุณนำรถขโมยหรือรถหนีไฟแนนซ์มาซ่อมให้ลูกค้า
ครับ และไอ้พวกรถตัว plug-in เนี่ยมันซ่อมยากไหมพี่ใหญ่
plug-in ก็บอกกันเลยว่า ซ่อมง่าย เอ้ยซ่อมยากครับโทษทีครับซ่อมยากมากกว่ารถไฟฟ้า
ซ่อมยากใช่ไหม
100%
อ๋อเพราะว่ามันมีทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ตัวมอเตอร์ด้วยถูกไหมพี่อ๋อ
ใช่ครับ บอกกันเลยครับว่าหลายคนบอกว่ารถไฟฟ้า 100% ซ่อมยากพี่ใหญ่บอกเลยง่ายมากแล้วเดี๋ยวเรามาคอยดูกันครับว่าก็คอมเมนต์เยอะๆครับว่าอยากให้พี่ใหญ่ซ่อมรถรุ่นไหนอะไรยังไงเดี๋ยวพี่ใหญ่จะทำให้ดู
อ่า อ่า อ่าครับผม ครับผมได้เลยถ้างั้นเดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อ V10 หน่อยพี่
ก็ สำหรับ V10 นะครับทำทุกอย่างเกี่ยวกับรถนะครับไม่ว่าคุณจะมีปัญหากับประกันมีปัญหาใดๆก็ตามเกี่ยวกับรถนะครับพี่ใหญ่เคลียร์ให้คุณได้หมดนะครับขอเพียงคุณติดต่อมาไม่ว่าจะเป็นรถถูกรถแพงหรือยังไงเรายินดีช่วยเหลือ FC เราทุกคนนะครับ
ครับผมเอ้ยพี่ใหญ่ก่อนจบคลิปมีแนะนำประกันดีๆไหม
ก็ประกันดีๆพี่ใหญ่บอกเลยครับว่าสำหรับพี่ใหญ่มองว่าธนชาติก็เป็นประกันที่ดีมากๆครับ
ธนชาติใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่เพราะตอนนี้ธนชาติก็เริ่มมารับซุปเปอร์คาร์แล้วก็ค่อนข้างจะมีความเป็นมืออาชีพแต่ในบางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีในบางส่วนที่ว่าเขายังปรับอยู่แต่ถามว่าโดยรวมในการ
ธนชาติ ครับผม
เทียบกับประกันที่อื่นพี่ใหญ่ก็ให้เป็นเบอร์หนึ่งอยู่ครับ
แนะนำเลยใช่ไหมพี่แนะนำเลย confirm เลย
แนะนำครับใคร อยากจะทำก็เราก็เชียร์ธนชาติครับแล้วก็สามารถเข้ามาที่นี่ได้ครับ
โอเค โอเคได้เลยพี่ใหญ่วันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับนี่นะเพื่อนคลิปนี้พามาดูตัว
ขอบคุณครับ
แบตเตอรี่นะของตัวรถ plug-in นะสำหรับตัว 5330e แล้วก็ตัว 330e นะสำหรับตัว BM เนาะนี่เป็นไงวันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องประเด็นดราม่าพวกประกันภัยด้วยพี่ใหญ่แกก็อธิบายแล้วนะว่าประมาณยังไงนะก็เป็นว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วถ้าเกิดใครอยากได้คลิปที่แบบให้ความรู้แบบนี้อีกคลิปดีๆแบบนี้อีกก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย